สดีค่ะ
ครับผมวันของความปกิณกะบันเทิงได้เริ่มต้นแล้วนะฮะ <laughs> อ่าเหมือนเดิมอันอ้อมอันอ้อมครับผมเจอกันในเช้าวันพฤหัสครับ
ค่ะก็ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสวัสดีในวันที่อากาศค่อนข้าง ถ้าต้องนับกันเป็นเช้าที่สดใสและลดโล่งกว่าทุกวัน ถามว่าเป็นเช้าที่สดใสไหม อันนี้ต้องขออนุญาตบอกว่าถ้ากรุงเทพอะในเขตอโศกถือว่าสดใสนะคะ ต้องใช้คำนี้เพราะเราไม่รู้ว่าในส่วนอื่นเป็นยังไงบ้างอะ
ครับผม
ถ้าอโศกฟ้าใสนะคะ ต้องบอกเลยใสแล้วก็มีแดดอ่อนๆ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ อ้อมว่าหลายคนออกไปเดินออกกำลังกายได้อะ ไม่ค่อยได้มีเช้าอย่างนี้นะ
อ่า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  อืมอืมอืมยังเห็นยังเห็นเนื้อของฟ้าบ้างแบบทุกทีจะมีแบบเอ่อเมฆมาบังหมดนะแต่ยังไม่ถึงขนาดว่าบอกได้ว่ามันแบบโอ้ยฟ้าใสเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยยังนะแต่ว่าลดลดลด
ใช่ อ๋อยังยัง
ลดดูโล่งขึ้นมากจริงๆไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนหนึ่งจากการที่แบบว่าเชิญชวนกันว่าเออ
โล่ง
work from home บางส่วน
work from home
อืมแต่ว่าอ่ะ
หรือเปล่าเพราะ
ถ้าบอกว่า work from home เมื่อวานนี้สำหรับตัวอันเองอะรถเยอะใช่อันเจอรถเยอะใช่
เมื่อวานรถ เมื่อวานรถเยอะเป็นไปได้ไหมว่าคนยังค้างจากการนอนนอกบ้าน work from hotel ตั้งแต่ เพราะว่าเพื่อนอ้อมมา work from hotel มาสองคืนนะ ตั้งแต่คืนวันจันทร์มันโทรบอกเลย
อืม
นางโทรบอกเลยว่า ตัวเอง เขานอนโรงแรมแล้วเขาไม่ไหว อย่างเงี้ย เพื่อนโทรมาอะไรอย่างเงี้ย สอง แล้วเมื่อวานก็บอกว่า ก็โทรมาจะเมาอย่างเงี้ย ตัวเองเขาจอดรถแล้ว เขา จะประชุมแล้ว พอเพื่อนบอกว่าฝนตกใหญ่ที่พระ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ปทุมปุ๊บ ขับรถกลับบ้านเลยอ่ะ กลัวเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
อืม อืมอืม
ตอนเนี้ยคือไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าเข้าบ้าน สำหรับบางพื้นที่ที่น้ำอาจจะยังลดช้านะคะ เพราะอย่างเพื่อนอ้อมเนี่ยอยู่แถว อ่า ที่เป็นข่าวเลยอ่ะ ประชานิเวศ ซอยสามัคคีอ่ะ หมู่บ้านอะไรสักอย่างอ่ะ
อืมอ๋ออ่าอ่าอ่า
ประชาชื่นอ่ะ ที่ไม่ลงเลยอ่ะ
แล้วบางจุดแถวนั้นน่ะบางซอยแถวนั้นไม่มีท่อระบายน้ำนะที่รู้เพราะเพื่อนอยู่แล้วเคยไปส่งมาแล้วรถฉันเกือบจะเป็นเรือดำน้ำไปแล้ว คือมันทั้งซอยอ่ะแบบท่วมเอาท่วมเอาท่วมเอาเฮ้ยทำไมกันขนาดนี้วะอ๋อแถวนี้ไม่มีท่อระบายน้ำมันบอกเอ้า แล้วไม่มีท่อระบายน้ำก็ปล่อยให้ไม่มีท่อระบายน้ำไปเรื่อยๆแบบนี้เหรออย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หลายจุดก็เป็นแต่ว่าอ่ะว่ากันไปครับโดยรวมเราก็หาวิธีการตั้งรับกับสถานการณ์กันก็แล้วกันนะครับ มาต่อกันนะฮะวันนี้เริ่มต้นกันด้วยการอัปเดตกันสักหน่อยแล้วกันว่าสถานการณ์หลายๆอย่าง